โอเคครับ นี้เรา กำลังวิ่งถอยหลังนะครับเราไม่ได้มาจูนถอยหลังนะครับแต่ว่าพอดีว่ามี เราวิ่งผ่านมาเห็นมีรถจอดเสียอยู่นะครับ น่าจะเสียนะครับเป็นผู้หญิงสองคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะ พอดีเรามีเครื่องมือติดมานิดหน่อยนะฮะเรา จะแวะไปดูเขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ เขาเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยว ก็เราจูนเสร็จแล้วนะครับของเราเราแค่วิ่งทดสอบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเขานิดนึงครับ
อ๋อน้อง ทำยูทูบอยู่เหรอคะ หมามากเลยเมื่อกี้นั่งเปิด Google ทำไงดีมันเกิดอย่างนี้ปัญหาอย่างนี้ทำไงดี
อ๋อ เอาโอเคเดี๋ยวผมช่วยดูเช็คก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว เราถ่ายเป็นคลิปต่อเนื่องของเราหน่อยนิดนึงขออนุญาตนะครับ
ได้เธอเลยค่ะ
โอเคอันนี้ เดี๋ยวเช็คน้ำก่อน ไปเฮ้ยโทรศัพท์เรามา
เราก็แบตก็จะไปชาร์จได้แต่จะเอาไฟฉายอะ
เดี๋ยวผมถ่ายก่อนก็ได้
แบตก็หมด หมดไปแล้วเครื่องนึง พี่ก็ไม่กล้าสตาร์ทรถ
นี้ไปไหนมาจากไหนกันครับเนี่ย
ไปหาเพื่อนที่พัทยาแล้วกำลังจะกลับเข้าไปในเมืองค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ นี่ผมก็มาจากอะไร
กะอีกครึ่งชั่วโมงคืออีกครึ่งชั่วโมงถึง
บ้าน อ๋อ อันนี้ใส่น้ำไปในนี้แล้วใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคเสร็จแล้ว
ต้องการผ้าไหมคะเอาไหม
อ๋อเดี๋ยวก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิดดูในรถก่อน
ระวังรถนะ จริง
อันนี้ รบกวนขอกุญแจด้วยครับ รบกวนกุญแจรถด้วยครับผม พอดี เดี๋ยวเราจะเช็คก่อนนะครับพอดีติดเครื่องมือมา อันนี้มาโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มาได้สัก10 นาทีแล้วก็เลยจอด
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดีแล้วแหละอันตรายครับเพราะงั้นเราไม่รู้ไงว่าไปต่อแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะงานใหญ่
คุณไกด์ก็บอกว่าให้เช็คจากมันคลองอยู่นั่นแหละเราก็ทำไม่เป็น
อ๋อ
ทำไม่เป็น
Power 10 Catalytic Efficiency อ๋อ มีปัญหากับ Cat นะครับ
ตึก
Catalytic
คืออะไรคือยังไง
มันเป็น มันอยู่ตรงท่อไอเสียครับ เดี๋ยว
ใช่ท่อมันดังมากเลยอ่ะ
แสดงว่า cat มันดังยังไงฮะ
เรา
ดังยังไงแบบ
ดังแบบ เลยอ่ะเราตกใจเลยอะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวจะลบโค้ดให้ก่อน เดี๋ยวก่อนจะลบโค้ดเดี๋ยว อันนี้ครับ อันนี้รถพี่เขาขึ้นโค้ด P0420 Power 10 นะฮะ
ปกติจะดังอย่างนี้
Catalytic System Efficiency Bellow เดี๋ยวก่อนจะลบโค้ดเดี๋ยวเราถ่ายเอาไว้นะครับ เราเอาโค้ดไปแปลมันฟ้องเกี่ยวกับโค้ด Catalytic นะฮะ Catalytic ก็คือ กรองไอเสียนั่นเองนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเช็คความร้อนให้ว่ามันรถมีปัญหาความร้อนหรือเปล่า ถ้ามันแค่ cat อ่ะพี่ก็ขับไปต่อได้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเข้าอู่ใช่ไหม
ใช่ ไปดูcat มันน่าจะ เท่าที่ฟังเสียงอ่ะ
ค่ะ
ไส้ cat มันน่าจะผุ ครับครับ ไส้ cat มันน่าจะผุเดี๋ยวไปเช็คหน้ารถอีกทีหนึ่งฮะอันนี้สตาร์ทแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
เช็คความร้อนดูว่าความร้อนปกติไหม ถ้าความร้อนมันปกติแล้วไม่ขึ้นอ่ะ
ค่ะ
พี่ก็ขับไปได้เลย
ขับได้เลยใช่ไหม
ครับครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 70
ดูจะได้โคตรจะไม่เรียนนะ
โอเค
เอามาเก็บไว้ให้ด้วย
เนี่ยเสียง
ค่ะใช่ใช่
นะฮะเสียงมันจะแบบ
ใช่ มันดัง
รัวๆเหมือนมีอะไรแตกๆอ่ะเหมือนท่อแตก
ใช่ ใช่ใช่
รถมีปัญหากับ cat นะฮะเดี๋ยวดูกำลังเช็คให้พี่เขาว่า มีปัญหาความร้อนหรือเปล่า นะฮะลองดู เดี๋ยวติดไว้สักพักหนึ่งฮะถ้ามันมีความร้อนก็เดี๋ยวจะโชว์ในอุปกรณ์ เดี๋ยวไปดูหน้ารถกัน
อย่าเปิดเยอะ รถมาเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูลองดู เสียงท่อแปลกๆจริงๆด้วย
ใช่อ่ะ ยังพูดอยู่นะว่า
แต่แล้วตอนขับมันมีอาการไหมครับ มันมีอาการแบบขับแบบสะดุดสะดุดอะไรไหม
มีนิดนึง
นิดนึงใช่ไหมครับ
นิดนึงวันเนี้ย
แต่ก็ขับได้
ที่คือ ได้
ขับได้ไม่ดับ
ใช่วันนี้คือออกมาเอาเอกสารจากเพื่อนแหละก็เลย
อ๋อ
ของนั่นเอง กะว่ายังพูดอยู่ว่าเดี๋ยวว่าจะไปหาไปเข้าอู่ละเพราะคือว่าเสียงท่อมันดังแปลกๆ พออย่าให้เป็นอย่างอื่นเลย <laughs> จะได้ไปได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เพื่อนพี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโทรไปบอกเขาใช่ไหมครับ
อย่า
<laughs> ขับมาจากไหนไม่รู้เนี่ย
ก็นี่ แต่
อ๋ออยู่เมืองไม่ไกลมาก เนี่ยแคทมันคือตัวเนี้ยพี่
จาก ไงล่ะ
มันต้นเหตุมาจากมันฟ้องไอ้นี้ นะครับเนี่ย catalytic นะครับ ก็ต้อง แนะนำก็คือพี่ไปเข้าอู่แล้วให้เขาเช็คดู นะครับ
แล้วตรงนี้พี่สามารถขับไปได้ไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งถ้าความร้อนมันไม่ขึ้น พี่ก็ขับไปได้เลย มันจะขึ้นโค้ดอีก ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตราย
อ๋อ
แค่ว่ามันระบบไม่สมบูรณ์แต่ว่าเราขับได้นะฮะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งว่ามันไม่เป็นเกี่ยวกับความร้อนน่ะ ผมลบไปแล้วโค้ดแต่คราวนี้ว่าถ้ามันเป็นปัญหาอยู่อ่ะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีกก็ไม่ต้องกังวล ขับไปได้เลยแล้วก็ไปแก้ไขตรงเนี้ย
ได้ เดี๋ยวพี่จะได้เอาไป
เดาว่าบางที ไส้แคทมันอาจจะแบบผุ
ถูกนะคะ
มันผุได้อยู่ฮะ ไม่ผุก็ตันแต่ว่าโอกาสตันมันรถเบนซินน่ะมันก็ยากอยู่
แต่จริงๆกับพี่เพิ่งไปทำมานะ
เขาทำอะไรบ้างครับ
ก็ขับรถแล้วเหมือน หม้อน้ำมันแห้งแล้วเราไม่รู้ แล้วก็ไปทำเครื่องมาก็เยอะเหมือนกันนะตอนที่อู่ที่บ้านน้องก็เลย
อ๋อ อ๋อเคย heat เหรอ
ใช่ใช่
เคย heat แล้วก็ไปทำใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ได้ประมาณ
รถเคยมีปัญหาความร้อน
แต่รู้สึกหม้อน้ำมันแห้ง
อ๋อ
หม้อน้ำแห้งแล้วเราขับไม่รู้เรื่อง
ก็ต้องหมั่นเช็คครับ ต้องหมั่นเช็คน้ำเนี่ย
คือคิดว่าเข้าอู่ตอนที่เข้าอู่อ่ะจะถ่ายน้ำมันเครื่องหรืออะไรเงี้ยเขาดูให้ไงเข้าใจไปเองจนรถมีปัญหา
อ๋อ บางทีเขาไม่ได้สนใจเราหรอกครับ
ใช่ใช่จนแบบมีคนมาบอกว่าไม่เขาไม่เกี่ยวนะ
แล้วก็ผมแนะนำ นะ ไอ้น้ำเนี่ยเราเติมได้แค่แบบว่าฉุกเฉินเนี่ย แนะนำว่าเข้าอยู่แล้วอ่ะให้เขาใช้น้ำยาหล่อเย็นใช้น้ำยาหล่อเอาไปใช้น้ำยาหล่อเย็นแบบของโตโยต้า นะครับมัน 500-600มั้งทางกลับนะครับเดินทางกลับบ้านกลับอู่นะครับ พอดีเมื่อกี้นี้ ระหว่างทางที่เราเลี้ยวกลับนะฮะเราก็เจอ พี่สองคนนะฮะผู้หญิงทั้งคู่นะครับ มารถยาริสนะครับ รถยาริส ก็คือไฟโชว์นะแล้วพี่เขาไม่กล้าไปต่อเขาคิดว่ารถน่าจะมีปัญหาความร้อนอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็เอาเครื่องมือจากรถเราไปสแกนดูนะครับ ก็สแกน OBD ดูนะฮะก็ มันขึ้นโค้ดว่าโชว์ฟ้องในเรื่องของ Catalytic Bank 1 ก็คือ Catalytic ตัวแรกนะครับนะฮะ ก็คือรถ4สูบมันมีแบงค์เดียวนะก็คือ Catalytic ตัวแรกนั่นเองนะอาจจะไส้ผุหรือว่าอาจจะตันหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะหรือว่าบางทีอาจจะมีปัญหากับออกซิเจนเซนเซอร์เองก็ได้นะครับก็ เราก็เลยจอดช่วยเหลือเขานิดนึงนะฮะเมื่อกี้นี้เราก็มีเครื่องมือติดมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้ครับก็เอาเครื่องมือของเราไป สแกนOBD นะฮะสแกนกล่อง ECU ของรถเขาที่มีไฟโชว์นะครับ ก็ลบโค้ดให้นะครับ ก็ เลยแจ้งไปว่ารถไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ ถ้ามันไฟโชว์อีกก็ไม่เป็นไรช่างมันก่อนนะฮะขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ก็เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคนใช้รถนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะใช้รถอะไรนะฮะ จะใช้รถติดแก๊สหรือว่าไม่ติดแก๊สเบนซินหรือว่าดีเซลรถทุกรุ่นนะฮะตั้งแต่ปี 2010 ขึ้นมาเนี่ย รถมันจะเป็นกล่อง ECU ค่อนข้างทันสมัยแล้วนะครับก็จะรถมีอะไรเนี่ยมันก็จะฟ้องเรามาด้วยนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ไปเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยกำลัง connect อยู่กับ ECU ของ MG3 นั่นเองนะครับ ก็ แค่มาลงแอปพลิเคชันนะครับ ลงแอปพลิเคชันกับโทรศัพท์เก่าๆนะฮะก็คือ มัน ถ้าเอาไปใช้ประโยชน์ ในขั้นสูงๆมันก็ได้นะฮะหรือว่าเอาแค่มอนิเตอร์ต่างๆ ดูอะไรไม่เป็นนะฮะก็ดูแค่ coolant เนี่ย engine temp เนี่ยครับว่ามันมีอุณหภูมิเท่าไหร่ นะครับ เราดูอะไรไม่ได้แล้วก็เอาไว้ดูในจุดนี้เอานะฮะว่า เราจะได้ รถมันมีปัญหาความร้อนหรือมีปัญหาอะไรเราก็หรือว่ามีไฟโชว์เราก็สแกนได้ลบโค้ดได้นะครับ มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะฮะ ถ้าเกิดว่าหวังว่า ไปหวังว่า เกจ หน้าปัดเรือนไมล์ที่มันจะฟ้องเราว่า รถเรามีปัญหาความร้อนหรือเปล่าเนี่ย มันแจ้งช้านะครับ พวกเนี้ยฮีทแล้วอ่ะคือใกล้พังแล้วมันถึงจะฟ้องเราอ่ะ ถ้าเรามีพวกนี้ไว้เนี่ย เรารู้ก่อนนะครับ เรารู้ก่อนว่าเราก็จะพอคาด ได้ว่ารถเรามันน่าจะมีปัญหานะ น่าจะมีปัญหากับระบบน้ำนะ อะไรก็ว่าไปแบบนี้นะฮะ ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า มันมีประโยชน์นะครับ รถทุกคันก็ ไป ซื้อมาใช้ได้เอามาติดรถไว้ได้นะครับ มีประโยชน์กว่าที่คิดเลยนะฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะ จบคลิปกันไปด้วย เท่านี้นะครับ นี่ก็กำลังขับกลับแล้วครับ ก็ ขับดีครับ MG3 ติดแก๊สนะครับ ก็ตามต้นคลิปที่พูดไปเลยนะฮะ เครื่องมันก็ เหมาะที่จะมาติดตั้งแก๊สอยู่นะฮะ MG3 นะครับ ก็ โอเคครับ สนใจติดตั้งแก๊สก็ ทักแชท add ไลน์หรือว่าโทรมาได้นะครับ บางทีMessenger ของ Facebook เนี่ย บางทีมันไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็ถ้ามีเรื่องด่วนหรืออะไรเงี้ยผมไม่ทันได้อ่านก็โทรมาได้ครับ บางทีกำลังทำงานอยู่ก็ ขออภัยบางทีไม่อาจจะไม่ได้รับสายหรืออะไรหรือว่ารับไม่ทันนะฮะก็ฝากข้อความในไลน์ได้นะครับ โอเคครับ ก็ลากันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ